ไอคอนซิตี้ครับคือดินแดนอาณาจักรที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ลงทุนเท่าไหร่บอกได้ไหมบอกได้ไหม
หลายหลายพันพูดได้แบบคร่าวๆหลายพันไม่ใช่หลักพันหลักพันไม่น่าอยู่หลายน่าจะหลายพันคำว่า
เป็นหลักพันเลยเหรอ โอ้
passion คือความแบบ ความหลงใหลใฝ่ฝันจริงๆอะนะว่าแบบเฮ้ยมันต้องเกิดขึ้นให้ได้พี่มีตรงนั้นมั้งคือคือพี่เป็นคนที่ไม่มีอย่างที่กันว่าแล้วมันเป็นคนที่อยากจะมีและอยากให้มันเกิดขึ้นให้ได้ในชาตินี้อ่ะมันก็เลยทุ่มเททำทุกอย่างไปพี่ได้บทเรียนอย่างหนึ่งนะในวันที่พี่สำเร็จแล้วนะพี่ว่าความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตัวเองคือใครที่แบบเปลี่ยนได้เร็วสำเร็จเร็วเปลี่ยนได้มากก็สำเร็จมาก
คลั่งไคล้ อืม อืม ผมว่าจริงๆผมผมก็เช่นกันคือ
ครับ
น่าจะรู้จักกันดีอย่างอย่างผมเนี่ยเริ่มต้นการทำอาชีพ
อ่าอ่า เป็นดารา
การเป็นนักแสดงอ่ะจริงๆแล้วคนจะรู้สึกว่าสบายเป็นดาราเขาจะพูดกันง่ายๆเป็นดาราสบายได้ตังค์ได้เยอะคนอื่นจริงๆผมเถียงขัดใจเลย
อ่าอ่าอ่า อ่า อ้าวทำไมอ่ะ
เมาท์พอลกัน จุดสูงสุดของการเป็นนักแสดงคือพระเอกนางเอก
ครับก็เป็นแล้วอ่ะ
เราก็ไล่จนเป็น
อ่า
แล้วพอวันหนึ่งปั๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วว่ะการเป็นนักแสดงอ่ะจริงๆแล้วคนจะรู้สึกว่าสบายเป็นดาราเขาจะพูดกันง่ายๆเป็นดาราสบายได้ตังค์ได้เยอะคนอื่นจริงๆผมเถียงขัดใจเลย
อ่าอ่าอ่า อ่า อ้าวทำไมอ่ะ
ผมต้องถึงกองหกโมงเช้าเลิกกองเร็วที่สุดคือสี่ทุ่ม
อืมหนักนะ
กลับบ้านอย่าลืมว่าในการทำงานจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่หน้าเซตพี่มันอยู่ระหว่างหลังเซตที่ต้องทำการบ้านฉากนี้มันต่อมาจากฉากไหนเช่นสมมุติเนี่ยเราคุยกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
อืม อ่า อ่า อ่า
แต่ปรากฏในการถ่ายทำเราถ่ายในการกินข้าวกันก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาถ่ายฉาก
คือถ่ายสลับมันไม่ได้เรียงหรอก
ก่อนหน้านั้น คุณจะต้องเรียง sequence อารมณ์ของคุณให้ถูกแล้วคุณจะต้องทำสมาธิของคุณให้ถูกการโอ้โหการเรียนรู้ในเรื่องของการแสดงมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆเลยครับ
อ่า อ่าอ่าอ่าไม่ง่าย
มันเหนื่อยมากปกตินักแสดงคนหนึ่งครับจะสามารถรับการแสดงได้คิวหนึ่งมันเจ็ดวันถูกไหมอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
หนึ่งเรื่องครับจะใช้คิวไม่จันทร์อังคารพุธก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แปลว่า maximum ของหนึ่งคนคือรับได้สองเรื่องคือเต็มเจ็ดวัน
อ่า ครับ อ่า
ผมสามพี่
เอาคุณไปรับยังไงเอาตรงไหนไปรับอีกอะ
รับคิวคร่อม
โอ้โห
คือจันทร์อังคารหนึ่งเรื่องพุธพฤหัสหนึ่งเรื่องศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกหนึ่งเรื่องปัญหาที่เกิดผมคือผมเกิดเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะผมจำตัวเองไม่ได้
ครับ อ่า ว่าเล่นเป็นใครอยู่
วันนี้
ว่าต้องรู้สึกยังไง
วันนี้กูเอออะไรอย่างเงี้ยพี่จนรู้สึกว่าแบบ
อืม
เฮ้ยมันมันไม่ได้แล้วว่ะทำงานได้สตางค์ก็จริงแต่รู้สึกทำไมคุณภาพชีวิตเราต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราลืมอะไรไปวะเราอยากทำอะไรกันแน่
ครับ อ่า มีหน้าทำไมดาราเป็นซึมเศร้ากันเยอะเนาะ
เยอะครับซึ่งผมว่าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมอาจจะเป็นคนที่มี
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ป่ะ
passion ในการแสดงเยอะ
อ่า
ผมรักอาชีพการแสดง
ครับ
แต่ผมจะไม่สามารถทำมันเป็นอาชีพได้เพราะอาชีพนักแสดงไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวผมได้อย่างดีอ่ะเพราะฉะนั้นต้องต้องฟังคำนี้ให้ดีนะ
อืม อืมอืม ครับ
ผมรักการเป็นนักแสดงครับแต่นักแสดงไม่สามารถเป็นอาชีพที่จะจุนเจือครอบครัวของผมให้ได้อยู่ปลอดภัย safe zone ไม่สามารถครับเพราะฉะนั้นผมต้องทำมันด้วยความรักเท่านั้นถ้าผมรับงานแสดงเมื่อไหร่แปลว่าถ้าเรื่อง
อ่า มั่นคงใน ชีวิต อืม ครับ
financial ผมขาดทุนทันทีแต่ผมต้องรักมันมากเพียงพอที่ผมจะทำ
อ่าอ่า อ่า
ผมก็เลยนั่งกลับมาจริงๆเราอยากทำอะไรกันแน่วะใช้เวลาประมาณสามเดือน
ครับ
จึงรู้ว่าอ๋อเราอยากทำอาชีพพิธีกร
อ่า
เพราะผมเข้ามาในวงการบันเทิงจากการทำอาชีพดีเจพี่
หลายคนไม่รู้นะผมว่าหลายคนไม่รู้นะ
ครับ เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม คลื่นบันเทิงอันดับหนึ่งคลื่นแรกและคลื่นเดียวในประเทศไทยอยู่กับผมครับดีเจกันกันตถาวรครับช่วงห้าโมงจนถึงสามทุ่มเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ผมเรียนรู้จากปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยแล้วผมก็ค่อยๆเรียนรู้ว่าแต่ละคนเขามีวิธีการพูดยังไงวะเหมือน time frame คือหนึ่งนาทีมึงพูดได้ยังไงวะพูดให้จบประโยคแล้วก็ลง
ครับ อ่า นาทีเป๊ะด้วย
ใช่
เออ
จึงเรียนรู้มาแตกฉานว่าแต่ละคน มีความไม่เหมือนกันนั่นคือ key หลักเลยในการที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จอะไรจะเป็นแบบอะไรประมาณนี้ครับผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นพิธีกร
ครับ อ่า ครับ อ่า
แล้วก็ไม่ได้ทำอาชีพนักแสดงนะตอนนั้นคือหมดสัญญาก็เลยไม่เลยไม่ต่อเลย
ครับ
ท้าทายตัวเองว่าได้เราจะเริ่มจากศูนย์ใหม่
อ่า
ก็เลยมาทำอาชีพพิธีกรอย่างจริงจังจนมีวันนี้ครับไม่งั้นถ้าไม่มีจุดเปลี่ยนวันนั้นก็จะไม่มีพิธีกรที่ชื่อกันกันตถาวรในวันนี้
โอ้โห ฝึกหนักขนาดไหนกว่าจะเป็นกันกันตถาวรในวันนี้
ผมดูแฟนพันธุ์แท้รวมไปทั้งหมดแปดร้อยยี่สิบกว่าเทป
อือหือ
ผมดูสัญญามหาชนทุกเทปผมดูอาต่อยทุกเทปดูพี่วีทีทุกเทป
ครับ อ่า
แล้วจดแบบเหมือน entrance อะพี่
อ่าเอาให้ได้
ทำไมใช้คำนี้
อืม
ทำไมตกไฟทำยังไงเช่น
อืม
รายการแฟนพันธุ์แท้คือรายการที่วันนี้ผมรับไม้ต่อมาจากพี่ตากับพี่กฤษศรีภูมิเศรษฐ์มันคือรายการที่ยากที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมเคยทำ
ครับ อ่า
ผู้เข้าร่วมการแข่งขันบอกว่า เนี่ย พี่ตาถามคำถามเสร็จนะครับคำถามนี้ยากมากมีคำตอบประมาณเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเขาทำหน้าเครียด
อ่า อ่า
พี่ตาถามคำเดียวเหลือกี่คำตอบซึ่งพี่อย่าลืมว่าคำตอบที่ถูกต้องมีเพียงคำตอบเดียวเท่านั้น
คำตอบเดียวอืม
เขาบอกเหลือยี่สิบ
อือหือ
พี่ว่าเยอะหรือน้อย
ก็เยอะแล้วเยอะมาก
พี่ตาใช้คำสั้นๆทำให้เขาดูเก่งขึ้นมาทันที
ๆอ่า
ยี่สิบคำตอบเหรอจากพันกว่าคำตอบนะ โห
อืม
คุณโคตรเก่งเลย
อ่า
เก่งทันทีแต่ถ้าบอกแค่ว่ายี่สิบคำตอบมันดูแบบหนึ่งในยี่สิบคนไม่ได้เก็ตว่าจริงๆแล้วคุณ
คนไม่เข้าใจเออ
passion กับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
อืมอืม
จุดนั้นเลยจุดเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกว่านี่แหละ
อืม
พิธีกรเพราะถ้าคุณไม่ขยายความตรงนี้คนนี้ดูโง่เลย
อ่า คนก็ไม่เก็ตเลย
ยี่สิบคำตอบโอ้ย
ตีความผิดได้
ไม่ถูกหรอกหนึ่งในยี่สิบ
<laughs>
แต่ยี่สิบจากพันนะพี่
เออ ครับ
คุณตัด scope ไปแล้วเยอะขนาดไหนคือคุณโคตรเก่งเลยพิธีกร
เออโคตรเก่ง อืม
คืออาชีพที่ทำหน้าที่ยกให้ผู้เข้าร่วมรายการต้องอยู่สูงเป็นจุดเด่นเป็นสปอตไลท์เสมอ
อ่า
ไม่ได้ยกตนข่มว่าฉันจะต้องเด่นกว่า
อืมอืม
และพิธีกรคือนักฟังไม่ใช่นักพูด
อืม
ผมไม่เคยบอกผมเป็นนักพูดเลยแต่ผมเป็นนักฟังที่ดีอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนในการเรียนรู้
อ่า ครับ
เหมือนกันนะครับหนึ่งทุ่มบอสมีพูดคอร์สนะครับอะไรวะ
ครับ <laughs>
จุดเริ่มต้นของบริษัท
สิบปีละ
TheiConGroup ครับผลิตภัณฑ์แรกของเราคืออะไรนะฮะ
ครับ บูมคอลลาเจน
ที่พูดครับเนื่องจากว่าเรากำลังจะ tie-in ครับนี่ฮะนี่นี่คือบูมคอลลาเจน
<laughs> นี่แหละชิ้นแรกเลยฮะ
ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดครับคือขายดีจริงๆต้องยอมรับครับเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์นี้ ไม่มีพรีเซนเตอร์นะ
ครับ
แต่ขายดีโคตรๆแปลว่ามันดีด้วยตัวของมันจริงๆ
ถูกต้อง ตัวมันเองฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
ซึ่งมันช่วยหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณซึ่งจริงๆแล้วเป็นผลพลอยได้ด้วยซ้ำยอดขายตั้งแต่ปีแรกจนถึงวันนี้เนี่ยเราประมาณการคร่าวๆว่าเราขายไปกี่ unit แล้ววะพี่หรือว่ากี่กล่อง พี่จำได้ไหมผมว่าพี่จำไม่ได้หรอก
หลายล้าน
ใช้คำว่าหลายล้านกล่องเลยทีเดียวเชียวแหละนะฮะก็ใครที่ยังไม่ได้ลองวันนี้แปลว่าคุณต้องลองแล้วครับ
ครับ หลายล้านกล่อง ครับ
คุณจะได้เข้าใจว่าบริษัทนี้เติบโตมาจากอะไรนะครับยังไงฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ
ครับ อา
Boom Collagen Plus นั่นเองนะครับ
ครับ
เมาท์พอลกัน เอางี้ครับ ในช่วงท้ายของรายการเราก็จะมีการแจกเสื้อเมาท์พอลกันอยู่แล้วนะครับห้ารางวัลเป็นประจำในทุกๆครั้งที่รายการเรา on air นะครับเราได้พูดกันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
The Icon City ซึ่งตอนนี้เอาจริงแล้วทีมผู้บริหารทั้งหมด พี่ๆบอสทั้งหมดรวมไปถึงพี่พอลเองอาจจะยังมีส่วนที่ขาดแต่นึกไม่ถึงก็ได้
ครับ อา
ว่าเราควรจะมีอะไรกันบ้าง ตอนนี้ครับเป็นสิ่งที่เราต้องการจินตนาการของคุณครับ
อืมๆ
ลองคิดมาซิว่าใน The Icon City มันควรจะมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นนี่เป็นคำถามปลายเปิดครับ
อา
ไม่มีถูกไม่มีผิด แต่คำถามไหนที่มันเป็นประโยชน์กับพวกเรา เออเฮ้ยจริง
ครับ
ๆ ด้วยว่ะ ทีมงานของเราจะคัดเลือกครับ
อา
ห้ารางวัลที่ตอบเข้ามาแล้วถูกใจ
ครับ
Big Boss Paul นะครับ ว่าเออจริง ๆ ด้วยนะ เราควรจะมีนี่นะกันเนอะ
อาน่าจะมีอะไรในไอคอนซิตี้เพิ่มไป
ใช่ พี่คิดว่าอ่ะที่คิดไว้มันน่าจะครบสำหรับพวกเรา แต่เราอาจจะต้องแบบ
ครับ
out of the box ก็ได้ว่าจริง
อา
ๆ แล้วเราควรจะมีอะไรที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึง
เขาอาจอยากจะได้สนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟเชิญไปเล่นที่อื่นเลยฮะ
สนาม
บ้าบอสถานที่การเรียนรู้อะไรครับเนี่ยเมื่อกี้มีทีมงานของเรากระซิบมานะครับ
<laughs> เออ ครับ
คาราโอเกะคาราโอเกะเออ
คาราโอเกะ โอ้
สิ่งที่เขาอยากได้คาราโอเกะไม่ต้องการไมค์หรือลำโพงนะครับ
คุ้นเคยนะครับคุ้นเคย ครับ
เด็กเอ็น
เด็กนั่งดริงก์
เด็กเอ็นนั่นแหละครับก็ลองตอบกันเข้ามาในคอมเมนต์นี้นะครับถ้าเราถูกใจถูกใจ
<laughs> ครับ
Big Boss Paul เดี๋ยวเราก็จะส่งเสื้อไปให้กับพวกคุณเลย
โฟลว์ ไอเดียมาเลย
ใช่เลย จริงๆ เราก็อยากรู้ด้วยว่าจริงๆ เราอาจจะยังคาดการอะไรไม่ถึงหรือลืมคิดถึงอะไรไปบ้างนะครับขออนุญาตฝากกิจกรรม
อา ครับ
พี อาร์ สุดท้ายแล้วกันนะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าเปลี่ยนปัวปังครับ
ครับ
กิจกรรมของเราง่ายๆเลยครับ เราต้องการให้คุณเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเอง
ครับ
โดยที่สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือการส่งรูปครับ before ก็คือก่อนที่คุณจะได้รับประทานผลิตภัณฑ์ของเรา หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา รวมไปถึง after ครับ
ครับ
ส่งเข้ามาครับใน ไลน์ แอดของเรานั่นก็คือเอาง่ายๆ สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าใครถูกใจพูดง่ายๆคือผลลัพธ์ชัดเจนที่สุดครับก็จะได้รางวัล
อืม อา
ซึ่งรางวัลของเราน่าจะประทับใจพวกคุณมากก็คือการไปถ่ายรูปคู่กับ
ครับ
Big Boss Paul เลย ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายที่สตูดิโอของ The Icon House นะฮะ
ครับ
เราจะไปเช่าสตูดิโอสวยๆ แล้วไปถ่ายเป็นโปรไฟล์ของพวกคุณได้เลย
อา ถูกต้องเลย
นอกจากนั้น Big Boss Paul ก็จะมอบหนังสือที่เป็น best seller ให้ด้วย หนังสือชื่อว่า
ขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวยครับอา
นี่ นี่โอเค
ท่องมาแล้ว ครับ
<laughs> โอเคครับ ยังไงส่งเข้ามากันเยอะนะครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการเมาท์พอลกันด้วยนะครับ จะเจอเจอคุณเป็นประจำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ วันนี้หมดเวลาแล้วพี่นะเดี๋ยวพี่ต้องมีสอนหลังจากนี้อีกถูกไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับเดี๋ยววิ่งแล้ว
ทีมงานบอกว่า เอาแล้วเอาแล้วพี่ต้องไปแล้วถ้างั้นรบกวนเวลาพี่แค่นี้แล้วกันขอบคุณมากครับพี่บอลครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมาท์พอลกัน